ทุกเช้านั้นจะมีคนมาคอยปลุกผมอยู่เสมอ
ตื่นได้แล้วนะพี่ฮารุกิ พี่ยูมิเขารออยู่นะ
เธอคนนั้นก็คือน้องสาวของผมเอง ผมก็มีแอบกังวลอยู่บ้างว่า เธอจะติดผมมากเกินไปหรือเปล่านะ รู้แล้วล่ะนะ ขอไปฉี่ก่อนนะ ห้องน้ำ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 เว้อสาวที่เข้าห้องน้ำแล้วไม่ล็อกประตูคนนี้นั้น
ว้าย
ก็คือเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กของผมเอง ผมคิจิมะฮารุกิอยู่ชั้นม ห้า
อันนี้พี่ฮารุกิรีบๆกินข้าวนะ
เรื่องมันมีอยู่ว่าพ่อแม่ของผมต้องออกไปทำงานนอกบ้านบ่อย ที่บ้านก็เลยมักจะเหลือแค่ผมกับน้องที่พึ่งพาได้สองคนเท่านั้นเอง
พี่ยูมินี่กาแฟค่ะขอบใจนะจ๊ะนัสกิจัง
ส่วนคนที่นั่งจิบกาแฟอยู่นั้นก็คือเพื่อนสนิทของผมวาคุอิยูมิ บ้านเธออยู่ไม่ไกลไปจากนี้ เธอจึงมากินข้าวกับพวกผมก่อนไปโรงเรียนกันอยู่บ่อยๆ และพวกเราสามคนนั้นก็ไปโรงเรียนเดียวกัน
นี่พี่ยูมิคะพี่ได้ดูละครเมื่อคืนหรือเปล่าคะอีกเดียวก็จะจบแล้วตอนล่าสุดนี้ก็หักมุมมากเลยแหละ
ละครละครอะไรผมไม่ได้ดูหรอกนะ ดูเหมือนว่ายูมิจะสนิทกับน้องผมมากเลยทีเดียว ถึงได้อยากไปโรงเรียนด้วยกันแบบนี้ แต่ผมกับยูมินั้นแทบไม่ได้คุยอะไรกันเลย ราวกับว่าผมนั้นเป็นแค่คนแปลกหน้าที่เดินตามพวกเธอสองพี่น้องเท่านั้นเอง วันนั้นในระหว่างที่พวกเราสามคนกำลังเดินคุยกันอย่างมีความสุขนั้น
จะว่าไปพี่ฮารุกิกับพี่ยูมิมีใครที่ชอบหรือเปล่าคะ
เอ๊ะ จู่ๆนัตสึกิก็ถามอะไรที่ไม่ควรถาม
จู่ๆถามอะไรเนี่ยนัสกิจังคือคนแบบฉันไม่มีหรอกนะ
ในระหว่างที่เธอพูดอยู่นั้น หน้าของเธอก็เปลี่ยนมาเป็นสีแดงใหญ่เลย
ถ้างั้นพี่ล่ะ
ก็ไม่มีหรอกนะ ใครจะกล้าบอกแล้วว่าผมชอบเธอนะยูมิลงกันเล่า ปกติยูมินั้นมักจะรักษาระยะห่างจากผมเสมอ พอผมคุยกับเธอทีไรก็ต้องลงเอยด้วยการทะเลาะกันเสมอๆ พวกเราสองคนจึงไม่พยายามจะฝืนที่จะสนิทกัน ถึงพวกเราจะเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก แต่พอขึ้นมัธยมมา พวกเราก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เลย แต่นัตสึกิก็พูดต่อไปไม่หยุด
อย่างนั้นหรอกเหรอน่าเสียดายแฮะทั้งๆที่ทั้งสองคนก็หน้าตาดีแท้ๆ
สองคน นี่จริงอยู่ที่ยูมิหน้าตาดีตั้งแต่สมัยม.ต้นแล้ว แต่พี่เนี่ยนะ ไม่จริงหรอกมั้ง พูดเองเจ็บเองจริงๆแฮะ
อืมจริงๆนะพี่ นี่เพื่อนของหนูยังบอกเลยว่าพี่น่ะหน้าตาใช้ได้นะแถมยังโดนฝากให้แนะนำด้วยล่ะ
เอ๊ะ จริงดิ
พอดีว่าโดนเพื่อนถามมาบ่อยๆก็เลยอยากรู้นะว่ามีคนในใจหรือเปล่านะ แต่ไม่มีสินะ
ไม่เชื่อ ไม่ยอมเชื่อหรอก ผมที่ไม่เคยดังมาทั้งชีวิตเนี่ยนะ หืม ทำไมยูมิถึงดูลนลานแบบนั้นล่ะ
นี่ หนูแนะนำเพื่อนของหนูให้พี่ได้ไหม
เอ่อเอิมมันก็
ไม่ได้นะ ทำไมพี่ยูมิถึงเป็นคนตอบคำถามหนูล่ะคะก็ก็แบบว่าจะให้หมอนั่นไปมีแฟนอยู่คนเดียวแบบนั้นมันไม่แฟร์นะสิ
เอ๊ะ เหตุผลอะไรของเธอน่ะ
ฉ ฉันจะไม่ยอมให้นายไปมีใครทั้งนั้น
สงสัยคงไม่อยากให้โดนแซงสินะ แต่แบบนั้นก็แปลว่าตราบใดที่ยูมิยังไม่มีแฟน ผมก็ห้ามมีแฟนเหมือนกันสินะ
ถ้าอย่างนั้นทำไมพี่ยูมิไม่คบคบไปล่ะคะ คนที่มาสารภาพรักกับพี่ก็มีเยอะแยะไปนะมมันก็ ไม่รู้แหละ เรื่องนี้ฉันไม่คุยด้วยหรอกนะ
หลังจากนั้นยูมิก็เดินหนีพวกเราไปซะแล้ว
ทั้งๆที่พี่ยูมิออกจะดังแท้ๆ แต่กลับไม่มีแฟนเลย เพราะว่าอะไรกันนะ
ไม่รู้สิ พอผมลองนึกภาพที่ยูมิไปคบกับผู้ชายคนอื่น ผมก็รู้สึกปวดใจขึ้นมา วันถัดมาพอผมไปเปิดล็อกเกอร์ดู เออเออ อะไรกันเนี่ย ก็มีจดหมายล้นออกมาจากตู้ล็อกเกอร์ของผม ไม่ว่าฉบับไหนก็ดูน่ารักทั้งนั้นเลย อย่าบอกนะว่า
บางทีพวกนั้นอาจจะเป็นจดหมายรักก็ได้นะพี่ พอดีเมื่อวานหนูไปบอกเพื่อนๆมาน่ะว่ายังไม่มีใครในใจ
<laughs> สงสัยพี่โดนแกล้งแน่เลย ไม่งั้นก็คงจะใส่ผิดกล่องแน่ๆ ผมก็ได้แต่ขำแห้งๆเท่านั้น ยูมิที่เห็นเช่นนั้น ก็มองหน้าผมครู่หนึ่งแล้วก็จากไป เป็นอะไรของเธอกันนะ ถัดมาอีกวันหนึ่งตอนเช้า มีใครมุดเข้ามาในผ้าห่มของผมอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเธอคนนั้นก็เข้ามากอดผม ฮ่า นัสกิอีกแล้วเหรอเนี่ย ตื่นแล้วจ้า คราวนี้ไม่ได้กินพี่หรอกนะ
ว้ายตตื่นอยู่หรอกเหรอ
เอ๊ะ ยูมิ
อะอรุณสวัสดิ์ค่ะ
อ่ะอืม อรุณสวัสดิ์ครับ ทักทายกันปกติก็จริง แต่สถานการณ์ที่ไม่ปกตินี่มันอะไรกัน
แบบว่าตอนแรกก็จะมาปลุกแหละ แต่พอเห็นนายหลับฝันดีอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าอยากนอนขึ้นมาบ้าง อะไรประมาณนั้นมั้ง
อย่าอย่างนี้นี่เอง <laughs> พอผมลงไปที่ครัวก็พบกับน้องสาวที่กำลังทำเพลงระหว่างทำมื้อเช้าอยู่
วันนี้ตื่นเช้าจังนะพี่ อย่างที่คิดไว้เลย ให้พี่ยูมิไปปลุกดูเหมือนจะ work กว่าสินะ
เอ่อเอ่อ work มากเลยแหละ โดยเฉพาะตอนที่เธอเข้ามาในผ้า
อ่ะไม่มีอะไร ไม่มีอะไรทั้งนั้น จบข่าว
แม้ในระหว่างที่พวกเรากำลังทานข้าวเช้าอยู่นั้น ยูมิก็นั่งอายหน้าแดงอยู่ สงสัยจะเขินเมื่อกี้สินะ ผมเองก็เขินเหมือนกัน
อะลืมไปเลยว่าวันนี้หนูมีเวรน่ะหนูไปก่อนนะ
จากนั้นนัตสึกิก็หายไปกับสายลม พวกเราสองคนก็ไม่รู้จะคุยอะไรกันดี เอ่อเอิมไปกันเถอะนะ
เออ
สุดท้ายแล้วพวกเราสองคนก็เดินไปโรงเรียนด้วยกัน แต่นี่มันอะไรกันเนี่ย เอิมใกล้ชิดไปแล้วนะยยูมิ
ก็ก็ปกตินี่
ปกติเธอไม่ได้กอดแขนผมสักหน่อยนะ
ก็ก็แค่รู้สึกไม่สบายนะ
แต่ความรู้สึกที่ถูกโอบล้อมของแขนผมนี่มัน ตอนพักเที่ยงก็
นี่กกินข้าวด้วยกันปะ
อ่ะอ่าอืม
หืมสองคนนั้นเป็นเพื่อนสนิทกันใช่ปะ แต่ไม่เคยเห็นสนิทกันขนาดนี้มาก่อนเลย
ไม่ได้กินข้าวเที่ยงด้วยกันมาตั้งหลายปีเลยฮะ แต่ยูมิ เธอดูท่าทางแปลกๆนะวันนี้
น่ะนี่ฉันทำไข่ม้วนมาล่ะ
เฮ้ ก็ดูน่าอร่อยดีนี่
ลองกินดูไหมล่ะ อ่ะอ้า
เดเดี๋ยวสิ แบบนี้มันก็
อุตส่าห์ทำมาเลยนะชช่วยกินหน่อยสิ
ผมได้ถูกสายตารอบข้างกดดัน ก็ได้แต่อ้าปากเท่านั้น มันก็อร่อยดีหรอกนะ แต่สายตาคนรอบข้างนี่มันอะไรกัน พอตอนกำลังจะกลับบ้าน
ฮารุกิก กลับด้วยกันไหม
ยูมิกำลังยืนรอผมอยู่ที่หน้าประตูอยู่ นี่ก็บอกแล้วไงว่าใกล้ชิดเกินไปแล้วนะ
ก็ก็บอกแล้วไงว่าไม่ค่อยสบายเนี่ย
ก็ไม่ปกติอย่างที่เธอว่าจริงๆนั่นแหละ แต่ ยูมิก็ตามผมมาจนถึงบ้าน แถมนัตสึกิก็ติดเวรและยังไม่ได้กลับมาด้วย <sighs> นี่ วันนี้เธอกินยาไม่เขย่าขวดหรือไง
ก็ก็ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกไปเลยนี่นะ
ถ้าเป็นอย่างที่เธอบอกจริงๆ แล้วก็ผมก็คงต้องเพี้ยนไปแล้วแน่ๆ อีกอย่างหนึ่งนะ พวกเราไม่ค่อยสนิทกันตั้งแต่มอต้นแล้วนะ รู้ป่ะ
มมันก็ จะว่าไปแล้วจดหมายรักพวกนั้นล่ะได้ตอบกลับไปหรือยัง
ก็ยังนะ แต่เธอกับจดหมายพวกนั้นเกี่ยวอะไรกันด้วยหรือไง
จะว่ามีก็ใช่จะว่าไม่มีก็ไม่
ผมถอนหายใจทีนึง และเอาจดหมายรักให้ยูมิดู
น่ะนี่มัน
เธอที่อ่านจดหมายอยู่นั้นก็ต้องเปิดตากว้าง
พวกพี่สองคนเนี่ยรีบๆคบกันได้แล้วด้วยรักและห่วงใยจากน้องรัก ทุกฉบับมีข้อความเดียวกันแถมจากน้องรักนี่มัน
เอ่อ ทั้งหมดนี่เป็นแผนของนัตสึกิน่ะ เมื่อวานก็ไปบ่นกับเธอแล้วนะ นัตสึกิ ทำไมเธอถึงทำอะไรแบบนี้ล่ะ
ก็แบบพวกพี่ไม่ยอมคบกันสักทีนี่ทั้งๆที่ชอบกันแท้ๆหนูเองก็รอจนเบื่อแล้วนะ
แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่สมควรที่จะ ก็ประมาณนั้นแหละ นัตสึกิก็แค่มายุ่งไม่เข้าเรื่องเอง
ถ้างั้นเรื่องที่ว่านายดังก็
ทั้งหมดนั่นนัตสึกิปั่นเรื่องขึ้นมาแหละ ผมจะไปดะ
แต่บ้าบ้าที่สุดเลยทำเอาคนอื่นเขากังวลใหญ่เลยนะ
โอ๊ย เดี๋ยวสิยูมิ ไอ้ที่เป็นห่วงนี่เป็นห่วงอะไรน่ะ
น่ะนายนี่มันซื่อบื้อที่สุดเลยก็แบบว่าฉันชอบนายเนี่ย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอ๊ะ เอ๊ะ ยูมิชอบผม เธอชอบผม ไม่ใช่ว่าเธอไม่ชอบผมหรอกเหรอ
บ้าหรือไง ที่ฉันไปโรงเรียนด้วยกันกับนายก็เพราะว่าฉันอยากอยู่กับนายนะ
ไม่ใช่ว่าอยากจะคุยกับนัตสึกิหรอกเหรอ
แล้วนายล่ะฮารุกินายคิดยังไงกับฉันล่ะ
มมันก็
หรือว่าฉันยังเป็นแค่เพื่อนสมัยเด็กที่น่ารำคาญเหรอ
ไม่ไม่มีทางหรอกสำหรับผมแล้วยูมินั้นเอ่อทำไม ทำไมถึงต้องมองหน้าผมด้วยสายตาที่น่ารักแบบนั้นด้วยล่ะความดุดันที่เธอเคยมีนั้นหายไปไหนกัน มัวแต่จ้องผมด้วยสายตาแบบนั้นผมก็ผมชอบเธอนะ ไม่ใช่แค่ในฐานะเพื่อนแต่ในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นช่วยคบกับผมด้วยครับ
จริงเหรอ ดีใจจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิอย่ากอดกันกระทันหันแบบนี้สิ
ก็แบบไม่ต้องเก็บอะไรไว้แล้วนี่นะจากนี้ไปพวกเราจะจูจีกันให้เต็มที่เลย
<laughs> ไอ้นั่นมันก็ดีอยู่หรอกนะ
นี่ จูบฉันสิ
เอ๊ะ ผมคิดว่าเธอกำลังข้ามขั้นตอนอยู่นะ
ตื่นเต้นเหรอ ไม่ต้องกังวลอะไรไปหรอกนะฮารุกิ
เออ <laughs> คือว่านะยูมิ จากเพื่อนสู่แฟน จากซึนสู่เดเระ การเปลี่ยนแปลงที่กระทันหันนี่มัน น่ารักจริงๆเลยนะเธอเนี่ย
อะ อย่าพูดอะไรเขินๆด้วยหน้าตายแบบนั้นสิ
จากนั้นหน้าของเราสองคนก็ใกล้กันขึ้นเรื่อยๆ
กลับมาแล้วพี่ เอ๊ะ พี่ยูมิก็อยู่ด้วยกันเหรอคะ
อ่ะโอ้ยินดีต้อนรับกลับนะนันสึกิ
เรเร็วจังนะ <laughs> นี่ ทำไมทั้งสองคนถึงนั่งหันหลังให้กันอยู่ล่ะ ทำพิธีกรรมอะไรอยู่ล่ะ
จากนั้นพวกเราก็บอกนัตสึกิว่าเราสองคนนั้นคบกันแล้วซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะดีใจมากทีเดียว
เอ๊ะ ถ้างั้นก็แปลว่าหนูใกล้จะกลายเป็นพี่สาวแล้วสินะคะ
เราสองคนก็ต้องช็อกกับคำพูดของเธอไปตามๆกัน หลังจากนั้นทุกเช้า
อรุณสวัสดิ์นะฮารุกิ
อืมอรุณสวัสดิ์นะเธอก็จะมาปลุกผม ไม่สิมาซุกผมจนกว่าผมจะตื่นตลอดเลย นี่ผมอายนะที่จะให้ใครเห็นหน้าตอนนอนน่ะ
<laughs> วันนี้ก็ยังน่าเอ็นดูเหมือนเดิมสินะ เท่านี้ ฉันก็คงไม่จำเป็นต้องเดินไปโรงเรียนกับพวกพี่แล้วสินะ
ทำไมล่ะก็ทำเหมือนที่ผ่านมาก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่
ก็แบบว่าไม่อยากเข้าไปขวางพวกพี่สองคนนี้นา
นัตสึกิก็เป็นห่วงพวกเราในแบบของเธอเองสินะ ไม่จำเป็นหรอกจะว่าไปเธอไม่ลองหาแฟนดูบ้างล่ะ
ฮะ พูดอะไรของพี่เนี่ย
นัตสึกิ สองคนนี้คือพวกพี่ๆที่เธอเล่าให้ฟังสินะ
หวัดดีนะโชตะคุง
นะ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 นัตสึกิพ่อหนุ่มหล่อคนนี้นี่อย่าอย่าบอกนะว่า
<laughs> ผู้หญิงเนี่ยมีความลับเยอะนะโอนี้จัง
ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วน้องสาวผมนี่มันอธิบายไม่ถูกจริงๆ
คู่นั้นดู love love กันดีจังแฮะ แบบนี้พวกเราก็แพ้ไม่ได้แล้วสิ
อืมถ้างั้นวันหยุดไปเดทกันนะ
อืม
เพื่อที่จะไม่น้อยหน้าคู่รักน้องสาวพวกเราก็ได้พยายามอย่างเต็มที่จนคนในโรงเรียนเรียกพวกเราว่าคู่บ้ารักไปซะแล้วแต่แบบนั้นมันก็ไม่เลวดีแฮะ